กอยาสายลุง ถึงจังหวัดที่คุณยายอยู่แล้วนะ
สวัสดีครับผมครูจันไห้ฟรีสไตล์ครับมื้อนี้ก็มาทักทายกันในภาษาศรีสะเกษครับจริงๆแล้วก็อยากบอกภาษาศรีสะเกษหลายๆเทื่อหลายๆหนนะครับแต่ว่า บางที่เปิดคลิปปรับกะอัตโนมัติอีกแล้วครับสวัสดีครับผมครูจันไห้ฟรีสไตล์ <laughs> เช่นเคยแบบนี้นะครับก็เลยแบบเฮ็ดบ่ได้จักเทื่อนะครับครับมื้อนี้ตั้งใจบอกนะครับมันจะเป็นจังไหนอาจสีแข็งๆแน่เด้อ อ้าวการกักตัวนะครับวันที่ห้านะครับอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะห้าวันแล้วนะครับนะ ครับผมนี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับที่เฮา ออกมาหน้าบ้านนะครับสำหรับคนบ่ติดเชื้อนะครับก็จะมีหลานมีผมที่ยังบ่ทันติดนะครับก็อยู่รวมกันมาห้ามือแล้วนะครับก็ป้องกันด้วยการใช้เจลล้างมือแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะครับใส่เจลดูๆล้างมือดูๆล้างสบู่อาบน้ำนะครับสระผมทุกวันนะครับแล้วก็นี้แหละครับก็แยกขั้วออกมาเป็นส่วนตัวนะครับเป็นส่วนตัว นะครับอ่าภาษาศรีสะเกษโซนตู้ก็เป็นโซนโต้อยู่ไผอยู่มันนะครับเมื่อนี้ก็พามาเบิ่งวิถีชีวิตที่เป็นอยู่กันก่อนในช่วงนี้นะครับยังใช้ชีวิตรวมกันบ่ทันใด นะครับอันนี้ก็ ต้องตระหนักต้องใส่ใจนะครับในเรื่องของรายละเอียดเพราะว่า ตามมาตรการถ้าเฮาทำมาตรการใดถ้าผมบ่ ผาดบ่หยังผมก็คิดว่าผมจะรอดอยู่นะครับแต่คันผมผาดกะบ่เป็นหยังครับกะจักสิว่าจังใดพอเฮาใส่ชีวิตร่วมกันทุกวันกับคนป่วยนะครับทั้งนั้น มื้อนี้นะครับผมก็เลยมาบอกภาษาศรีสะเกษแหละครับกะสิพาไปเบิ่งคลิปแม่น้อยส่งมาให้อีกอีกคลิปนึงนะครับเนาะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วมั้ง อี พี ที่ อี พี ที่สี่เพราะว่าเพิ่นส่งมาให้สี่คลิปผมก็เลยว่าแยกออกเป็น อ่าสี่ อี พี ดีกว่าเพราะว่า มันก็สิมีคลิปออกอากาศถ้าผมมาบอกแต่แบบนี้พี่น้องอาจจะเบิ่งอาจจะเบื่อนะครับอีกอย่างหนึ่งกะผมก็เลยว่าอยากเป็น สี่ อี พี เพราะว่าจะได้เป็น เป็นความทรงจำดีๆอย่างหน่อยอาจารย์มันก็ส่งมาให้เฮาออกอากาศในช่วงที่เฮาบ่ได้ไปไสมาไสนะครับไปไสบ่ได้ นะครับก็เป็นห่วงเป็นใย นะครับก็ขอบคุณทางด้านอาจารย์หน่อยแม่หน่อยนะครับหลายๆเลยครับเด้อ อ่านะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับไป
กอยาสายลุง ถึงจังหวัดที่คุณยายอยู่แล้วนะ เดี๋ยวยายจะถ่ายดูให้ดูตึกเก่าๆด้วยลูกเด้อ ตึกเก่าๆสวยงามมากยายมากมากขันมาจังหวัดน่ะ ตึกเก่างามงามลูกหล่า ยายชอบเวลายายมาในจังหวัดย่ำใดเนี่ยยายชอบเบิ่งตึกเก่าๆรถกำลังสิเข้าบขสหรือสถานีรถบัสกับสถานีรถไฟฟ้าแล้วนะลูกนะ คุณยายจะถ่ายให้ดูนี่กำลังจะถึงแล้วลูก นี่คือสถานีรถบัสและก็สถานีรถไฟของจังหวัดเนาะ เนี่ยตึกลูก อันนี้เป็นโรงเรียนที่ <clears throat> เขาเอิ่นหยังพวกเรียนนะ เปรียบเทียบตึกสายอาชีพอะค่ะ สายอาชีพ นี่ตึกเก่าๆสวยบอลูกสวยบอ คุณยายมากมากก็จังดิสนีย์แลนด์เนาะสมัยมีคุณยายหน่อยๆคุณยายก็ไปเบิ่งยังสี่ละลูก อยู่กรุงเทพข้างในจะเป็นโรงงานของกาแฟแม่น้อย คุณยายถ่ายไม่ทันนะลูกนะ เนี่ยคือตึกเก่าๆทางนี้คือทางที่คุณยายเดินพาไปสอบใบขับขี่นะ โรงเรียนสอบใบขับขี่ของคุณยายอยู่ข้างในนี้แล้วนะจ๊ะ นี่สวยงามไหมกอย่าสายลุง ตึกเก่าๆของจังหวัด เนี่ย ข้างในเป็นอู้ ร้อยปีขึ้นค่ะ ร้อยปีขึ้นนะจะบอกให้ เนี่ยคือตึกเก่าๆคุณยายจะเดินผ่านเข้าไปข้างในแล้วคุณยายก็จะไปสอบใบขับขี่เนี่ย ตรงนี้ก็ใช่ลูกจ๋า ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำเป็นร้านอาหาร ล่องเรือได้จ้านี่ค่ะ เนี่ยเห็นบอกคุณลูกคุณหลานคุณยายไทยเบิ้งเนาะอยู่เทิงรถลูกยายลงบ่ได้อันนี้รถไฟมาละเมื่อนั้นคุณยายไปสต็อกโฮล์มคุณยายก็มาลงนี่ นั่นคือ ข้างหลังของสถานีมันเป็นด้านหน้าของสถานีรถเนาะสถานีรถไฟทางนี้จะเป็นด้านหลังเนาะ เนี่ยเมื่อนั้นคุณยายก็ลงนี่เมื่อไปสต็อกโฮล์มไปเรียนนวด แล้วคุณยายก็ย่างข้ามไปเพื่อจะไปขึ้นรถเมล์ฝั่งนั้นกลับบ้านเนาะ นี่เวลาเขาสิไปเที่ยวเขาก็จะมาขึ้นอยู่นี่ลงอยู่นี่คนกำลังเริ่มลงลูก เขาจอดให้คนลงตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารมีเคบับ มีแฮมเบอร์เกอร์มีเครื่องดื่มมีกาแฟ ขายอาหารแบบเล็กๆน้อยๆกินแก้หิวเนาะ ขันมันเฮากับผัดกะเพรา ไข่ดาวราดไข่ก๋วยเตี๋ยวขันเทียบบ้านเฮาเด้อลูกหล่ะ เนี่ยตึกสวยบ่ลูก ก็จะมีแท็กซี่ มาจอดรอหาผู้ใดอยากจะกลับด้วยแท็กซี่เนาะ นี่ก็คือรถที่มารอรับซุ่มไปเที่ยวกลับมาตอนนี้เขาก็ค้นของเอาบอกเอาเบียร์ลงเห็นบ่ อย่าเอาของข่อยลงเด้อ อย่าเอาของข่อยลงเด้อ ข่อยอีกสองฝ่ายเด้อจังสิได้ลงเห็นบ่เขาเจ้าก็มารับกัน นี่ก็ข้างข้างหน้าก็เป็นรถที่เขาอัน มาที่มาแต่เที่ยวได้ลูก เนี่ย ดูบรรยากาศ หนาวค่ะ น่านรถอำมาลาน รถวีบอมาแล้ว เอาละตรงนั้นก็จะเป็นมองคนที่เขายืนตรงตู้สีน้ำเงินนั่นก็จะเป็นมองจอดรถลูก ต้องเอาบัตรเครดิตไปเสียบแล้วก็กดเอา จ่ายค่าที่จอดรถเนาะ ถ่ายให้ดูนิดหน่อยนะคุณหลาน ถ่ายให้กอยาเบิ่งกอยานะสิเบิ่งฮู้เรื่องแต่ว่าสายลุงยังเบิ่งบ่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าสายลุงยังน้อยอยู่เนาะยังแบเบาะอยู่
อ่านะครับก็สิพาเบิ่งอุปกรณ์ของใส่ส่วนตัวของผมนะครับที่ผม ใส่ด้านนอกนะครับไว้แต่เพาะล้างหน้านะครับอาจจะมีสบู่ของใส่ง่ายๆนะครับบ่บ่ได้ทาครีมมาหลายมื้อแล้วตั้งแต่ ตั้งแต่ไอ้กักตัวเพราะว่าครีมอยู่ในตู้เขาไปเอากี่คันกี่คันท่าบ่มีเวลานำแหละ นะครับยาสีฟันแปรงสีฟันยาสระผมขาบ่ได้ต้องสระตลอดนะครับจะแยกกับบ่ไอ้หน้าบ้านนะครับก็สิไปอีกมุมนั่นนะครับไป อ่าไปสระผมไปล้างหน้าแปรงฟันหันแล้วก็จะค่อยจะไปอาบน้ำในห้องน้ำโดยการสวมแมสอาบน้ำ นะครับสวมแมสอาบน้ำเพราะว่าห้องน้ำมีสองห้องนะครับติดกัน แยกกันใส่กับ คุณแม่นะครับผู้ป่วยนั่นเองนะครับครับนั่นแหละครับในการใส่ชีวิตในแต่ละมื้อนะครับกับเทียสีคำนะครับเพราะว่ามันก็บ่คือกับ การที่ใดออกไปข้างนอกไปทำงาน นะครับการมันเป็นมื้อนี้วันเสาร์ก็ได้ไปเฮ็ดเวียกแล้วล่ะครับไปหาหญ้าให้งัวพาแม่ไปเอาฟืน อ่าไปเอาไปเบิ่งหน้าไปเบิ่งอหย่างหลายๆอย่างมันก็สิคำไปแต่ละมื้อนะครับแต่เนี่ยมันก็เหมือนกับมานั่งนั่งรอเวลา นั่งรอเวลา กว่าเนี่ยมันได้สิคำย่ำได้สิคำย่ำได้สิมืดมันเป็นเหมือนกับการจดจ่ออีหยังสักอย่างหนึ่งนะครับเพื่อจะให้ผ่านไปแต่ละวันนะครับแต่นี่เนี่ยผม ก็พอได้เฮ็ดงานเฮ็ดการแน่อยู่ช่วงนี้แล้วเดี๋ยวจากนี้ไปผมก็จะ เอางาน เกี่ยวกับวิชาการศึกเกี่ยวกับการศึกษาของมาเฮ็ดนะครับแน่ไป นะครับแล้วก็เฮ็ดเล่นๆไปเฮ็ดไป เพื่อมันได้หยังจักอย่างหนึ่งนะครับก็สิเฮ็ดไปช่วงนี้ว่างๆส่วนมากก็สิไปเคลียร์ปอพนะครับปพห้านะครับ ก็คือเป็นเล่มแล้วก็กอเกรดนักเรียนก่อรายละเอียดแหละแต่ว่าเกรดน่ะเราตัดแล้วเราก็ส่งไปแล้วเขาส่งไปเรียบร้อยแล้วเกรดนะครับแต่ว่า เอ่อเขาบ่ทันได้เคลียร์เอกสารที่มันเป็นรายละเอียดเพราะว่าการทำงานคู่เนี่ยโอ้ยรายละเอียดหลายนะครับดังนั้นแล้วมันก็บ่ง่ายแต่ว่า มันก็หนหวยในเรื่องของการที่ อยู่แต่กับหม่องแค่นั้นเองนะครับแต่ก็อยู่ได้อยู่ครับนะในช่วงที่เขาช่วงนี้ในมาตรการที่เขาว่างไว้สิบมื้อก็ถือว่าดีกว่าครั้งก่อนสิบสี่มื้อหรือสิบสี่รักษาที่โรงพยาบาลสิบสี่มื้อแล้วก็กลับมารักษาอยู่บ้านอีกสิบสี่มื้อเป็นเดือนนะครับสมัยก่อนก็เพราะว่าเชื้อมันแห้งแต่กี้แต่สมัยนี้เชื้อมัน โอไมครอนมันมันมันรักษาเจอไว หายไวนะครับอ่าเชื้อเจอ สามถึงห้าวันเชื้อเจอแล้วก็ รักษาอีกห้าวันก็ก็หายประมาณนี้แต่ก็ เพื่อความปลอดภัยเขาก็ต่อให้อีกห้าวันกับเลยเป็นสิบวันแม่นบ่ล่ะครับดังนั้นแล้ว เอ่อคนที่บ่ทันติดก็อย่าเพิ่งไปติดนะครับเพราะว่าให้รอไปก่อนสัก หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้าเขาจะประกาศเป็นโรคท้องถิ่นเขาว่าก็ต้องว่าฟังมาตรการอีกที่หนึ่งว่ามาตรการจะเป็นแบบไหนนะครับ อ้าวมื้อนี้ก็มาฝากพี่ฝากวังเท่านี้ก่อนนะครับมารายงานให้ฟังซุมื้อละครับบ่ได้ เฮ็ดหยังมาตามสภาพที่เห็นนะครับอ่าก็ขอบคุณหลายๆที่ทุกคนเมตตาที่เบิ่งให้รับชมให้นะครับเนาะเป็นหมู่กันนะครับทางคลิปนะครับ ผมก็ได้เข้าไป เบิงการตอบคอมเมนต์ของพี่น้องมาหาผมผมก็มีแห่งใจแหละครับผมก็กลับไปเบิ่งให้พี่น้องคือเก่านั่นแหละครับอ่าแต่สาสิเร็วผมก็เบิ่งให้ทุกคนคือเก่านะครับดังนั้นแล้วก็พึ่งพาอาศัยกันนะครับเนอกในการ สร้างคลิปสร้างหยังผู้นี้ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ไอ้ครับว่าสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันในวันต่อๆไปครับผม บ๊ายบาย